สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในการเรียนออนไลน์ ภาคเรียนที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยครูแม็ก นายเจษฎากร อลามแก้ววงศ์ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ประเพณีท้องถิ่นกับบทบาทดนตรีพื้นเมืองนะครับ ประเพณีท้องถิ่นกับบทบาทดนตรีพื้นเมืองนะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 ภาคคือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้นะครับ แต่ในวันนี้นะครับ เราจะไปเรียนของภาคกลางกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ประเพณีท้องถิ่นภาคกลาง ผู้คนนะครับในท้องถิ่นนี้ส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม ใช้ชีวิตเรียบง่าย รักความสนุกสนาน ประเพณีท้องถิ่นนี้มักเกี่ยวกับความเชื่อ ความศรัทธาในศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และอาชีพนะครับ บทบาทหน้าที่ของดนตรีในงานประเพณี ส่วนมากนะครับ มักนำเอาเพลงประเภทโต้ตอบมาร่วมกิจกรรมต่างๆของงานนะครับ เพราะคนท้องถิ่นนี้มักเก่งในเรื่องเพลงประเภทโต้ตอบ เห็นได้จากการสร้างสรรค์เพลงโต้ตอบที่หลากหลาย เช่น เพลงเรือ เพลงลำตัด เป็นต้นนะครับ เครื่องดนตรีที่ใช้ร่วมงานประเพณี เครื่องดนตรีที่พบส่วนมากนะครับ คือกลองยาว ฉิ่ง ฉาบ ระนาด ตะโพน โทน รำมะนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประเพณีท้องถิ่นภาคกลางกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ
สวยๆเหตุที่ต้องไหว้เพราะเราอยู่ในน้ำ
ครับ ใช่
ใช่ขนาดปลายังว่ายถ้าเราไม่ว่ายมันยังไง
ด้วย
ใช่
ก็ไม่รู้
ไม่ใช่
คือหมายถึงว่าคนไทยเราปลาว่ายมาเราก็ว่ายตอบ
จะไม่ใช่ไปมาลาไหว้
ใช่
นะ
จะบอกว่าคนไทยเนี่ยนะโอ้โหเจ้าบทเจ้ากลอนอารมณ์ดี
อ่า
มีอารมณ์ขันไปที่ไหนก็เป็นเพลงไปหมดให้เชียบเชียบนี่เพลงเรือ
ครับ เกี่ยวข้าว
เพลงเรือ
ฮะ
ถ้าเฮเอาเฮเฮเนี่ย
เพลงเกี่ยวข้าว
เพลงเกี่ยวข้าววันนี้ลงเรือก็ต้องร้องเพลงเรือ
เพลงเรือ
เออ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 
เชียบเชียบไปหน่อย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 เอาให้
เชียบ
เชียบเชียบ
พายเรือมาพอ
หน่อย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 เอาให้
เอ้า
เชียบ เชียบ
ฉันพายเรือ
น้อยน้อยน้อย
ไม่ต้องได้พายกันสักทีแล้ว
โอ้ยน่าจะทักตั้งนานแล้วน่าจะเขียวอยู่ สูง
มันหน่อยอะไรมากมายขนาดนี้
เอาสนุกไงเพลงเรือต้องสนุกไง
หน่อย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 เนี่ยนายโยงร้องเอง
โอเค
อ๋อโอเค
ได้
มา
เชียบเชียบ
มันจะได้ร้องได้สักที ต้องร้องจีบสาว
นี่จีบสาวอย่าลืมตะลิ่งนี่
ลงเรือจีบสาว เงยเอา
จีบเธอนะ
เชียบเชียบหน่อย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 เอา เชียบเชียบฉันพายเรือมา โอ้โห เอาแค่ ตีด้วยตีด้วย พอจะจีบเขาวางเข้าวางของไม่ตีเลย ต่อกันแล้วกันหน่อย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 
เรืออยู่นี่นี่มันตะลิ่ง
เออเออเออเงย
เชียบ
เชียบหน่อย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 
เอาหายเชียบเชียบ
ฉันพายเรือมาก็นานฉันพายผ่านมาหลายอำเภอแต่พอมาถึงบ้านเธอ
หาย
มีทาง
มีท่าของเธอทั้งหมดและมันช่างงดงามมาจอดท่าอยู่ริมแม่น้ำ เจ้าพระยา
พี่จอดสักพักนะน้องรักแก้วตาให้พี่จอดไม่นานให้รำคาญหน้าทา
ที่จะไม่จอดเฉยๆจะเอาหัวเกยกอยา
เอาหัวทิ่มไปหน่อยจะถอยออกมาแม่คุณจะคิดค่าท่าเท่าไร
ก็ทิมทิมไปหน่อยแล้วจะถอยออกมา
เอาทิมทิมเข้าไปหน่อย
จะถอยออกมาเอาทิม
โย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  จ่ายค่าท่าเขาไปเถอะ โอ้ถ้าทิมกันอย่างนี้เดี๋ยวเขาคิดค่าท่าแพงเนี่ย
คุณจะคิดค่าท่าเท่าไรเอ่ย
หายเชียบเชียบ
เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนเรื่องประเพณีท้องถิ่นภาคกลาง วันนี้นะครับครูคิดว่านักเรียนคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในสัปดาห์นี้เราไม่มีการบ้านนะครับครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ